สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆครับ วันนี้ก็ มาขนต้นไม้ครับ นี่วันนี้หนึ่งต้นครับต้นพูนซับ มากับเหล่าน้อย นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมนี่ สระลูกนี้ครับจำได้ป่ะนี่ นี่สระลูกนี้ที่เจ้ายักษ์เขียวมาขุดครับ ฝีมืออาจารย์ชายครับโอ้ จ่อเลยวะน้ำเป็นน้ำนมเลยอะดูอะ <laughs> จำได้ไหมใครจำได้บ้างครับ ตรงนี้ที่เจ้ายักษ์เขียวมาขุด ว้าฝีมือสะจานชายไม่ธรรมดา มาเอา ต้นพูนซับ โอ้ ลูกพี่บอกทางมาผิดครับให้มาบนห้วย มาถึงครึ่งทางปรากฏว่า เจอ น้ำมันโซะครับมาไม่ได้ต้องถอยกลับหลังคืน เสียเวลา เสียเวลาเลย โอ้ คันหน้าก็ไม่คุ้นให้กันเนาะ โอ้ยเนาะ รู้ว่ารถแรงก็จะให้แต่ปีนอย่างเดียวเนาะ โอ้ตายตายตาย นานนานดินทรายด้วย โอ้ยไม่คุ้นคันนาให้กันเลยเว้ย โอ้ แกขึ้นตัดแล้วบ่น่ะ เอาในป่าในดงเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่า มาเจอแม่เต่าครับ เจอแม่เต่าอยู่ตรงนี้เลยนี่ อยู่ตรงโคนต้นมั่งมีเอ้ยไม่ใช่ต้นพูนซับนี่แหละ โอ้ยเราจะเข้าไปยกตรงไหนนี่ ทำไมมีแต่ตอเลยวะ ฮะ เข้ายังไงได้ฮะ
มองโตขึ้นไป
ได้ไหม เอ็งลงไปดูดิ โอ้ บอกทางให้เรามาอย่างดี นึกว่ามาก่อนแล้ว
มาได้วิ่งทางป่านู่นซิกแซกซิกแซกกัน ผมนึกว่าลูกน้องพี่วนมางั้นไม่วิ่งไปหรอก
โอ้ยต้นนี้ ดันประคองลมได้อยู่นี่
เอาเชือกมาวัดเหรอ
โอ้ดินทรายนี่ต้องหุ้มสแลนดีๆนะนี่ ต้นนี้อยู่ในป่าเลยครับ
ต้นนี้แหละมีเต่า
ฮะ
ต้นนี้มีเต่า
บอ
นี่นอนคนต้นนี้ เต่าที่ผมถ่ายรูปให้พี่ดูอ่ะ
เอา พี่ขึ้นสลิงไปเลยไปตัดข้างบน
เดี๋ยวผมแสลมนั้นไปเรื่องเดียว
ไหนเต่าอยู่ไหน
เขาไม่รู้เดินไปไหนแล้วปล่อยให้เขาเดินไปแล้ว
ฮะ
ปล่อยให้เขาเดินไปแล้ว
บอ
อยู่แถวนี้ละมั้ง
คือบ่เอาไปปล่อยสะ
เต่ามันไข่ เต่ามันไข่
โอ้ เออ ดับเครื่องก่อนแล้ว
เราตั้งลำนี่เลยไปแล้ว ตั้งลำนี่
เอ๊ะตั้งลำตรงไหนได้
ดันล้มไปนู่น
มันไปได้ไหม ไม่ต้องดันลบล็อกเรา ยกเลยได้ไหม เกาะสลิงยกเลยพี่ว่าต้นเนี่ยมันไม่ใหญ่
ใช่ไหม
เฮ้ยล้มไปนู้นกิ่งมันหัก มันต้องล้มมานี่ ไว้ครับต้นนี้ อยู่ในป่า เดี๋ยวไปอยู่ในเมืองก็โดดเด่นแล้วเนี่ย ตั้งลำแล้วครับ นี่ทีมงานป่า ทำการหุ้มสแลนเรียบร้อย เอาแน่นๆเลยครับเพราะว่าต้นนี้ เป็นดินทรายครับ โอกาสดินพังมีเยอะเลย ว้า โอ้ เอาวันไหลใช่ปะ เตมาแล้ว เกาะสเตเลยโยกโยก ถ้าล้มไปนู่นนะกิ่งนั้นมันจะหักน่ะนะ ไม่ต้องให้มันล้มหรอก เป็นเลยพี่ ไปแล้วครับมือฉมังมือฉมัง ผมลืมล็อกล้อด้วยนี่ล็อกล้อก่อน
เรามันเข้างามเลยเข้างามเลย
นั่นแหละ พี่มาเอาสองรอบไป สั้นๆหน่อย เอาสองรอบเลยสั้นๆหน่อย ครับโอเค แจ๋ว นี่มาดูครับ เราจะทำการดันแล้ว ฮึบ ฮึบ ไปแล้ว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  เราย้อนสลิงหน่อยเราย้อนสลิงหน่อย โอ้ โอ้ อีกอีกอีก ค่อยๆครับต้องค่อยๆครับ โอ้ยังติดรากข้างล่างอยู่นั่นนี่ ลงไหมลงไหม ต้องระวังครับ กลัวมันดีดมาคืนน่ะ กลัวอะไรหรอก ยังติดรากใหญ่อยู่ครับ ค่อยเราค่อยๆ โอ้ ไม่ล้มอ่ะ โอ้ เฮ้ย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  สวิงมาเกินหรือเปล่าเรา ค่อยค่อยค่อย ไม่ยอมล้มครับ ติดราก ไปแล้วเราพองไว้พองไว้ อู้อู้อู้ อู้ ดีนะรถหนักอยู่ โอ้ สุดจัด ย้อนไปย้อนไป ย้อนไปย้อนไป ไม่ต้องให้สุดเด้อเดี๋ยวให้พี่วีตัดก่อน พอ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  เอา ลุยเลยพี่ ไม่เดี๋ยวมันหักกิ่งนั้นนะ เดี๋ยวมันหักกิ่งเล็กนั่นน่ะ ลงอีกจะหน่อยดิ ลงอีกหน่อย พอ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  ดึงสลิงไว้
นี่เจอกรมเจริญ
นี่ สุดแล้วนี่ไปจุดเลยเตอ สุดแล้วเอาปล่อยดิเหรอ เห็นไหม สุดแล้ว เอาดึงไว้ดึงตึงไว้หน่อย อีก พอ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  อ่ะ ลุยพี่ เชียววะ ครับเชียววะเมื่อกี้ ต้นมันไม่ใหญ่ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะ
เดี๋ยว
ฮะ มัดสั้นนะถ้ามัดยาวอันตรายเนาะ เอาตัดรากเลยทีนี้ โอ้ดินทรายไหม โอ้ มีดเอามีดนะมีดนะ อันนี้น่าจะต้องใช้เครื่องนั่นเนี่ยเนาะพี่ ไอ้ล่าใหญ่เนี่ยใช้เครื่องตัดเนาะ เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันสะเทือนดินแตก เล็มกิ่งเลยครับตอนนี้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับต้นนี้ก็ ถือว่า ลงมาได้ดีครับ ไม่ช้ำมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม